สิ้นสุดการรอคอย น้ำฝนพัชรินทร์ นางเอกดังคลอด น้องเวลา ลูกชายคนแรกแล้ว เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้ น้ำฝนพัชรินทร์ นั้นก็ได้ประกาศตั้งท้องทายาทคนแรกแล้ว ส่งท้ายเทศกาลสงกรานต์โดยเธอนั้นก็ได้ระบุข้อความว่า ต่อจากนี้ฝนจะเริ่มมีพุงแล้วนะคะทุกคน แล้วพุงก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เพราะเบบีมาแล้วค่ะ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมอามนามฟอนเทเจอร์นี่เครื่องหมายสี่เหลี่ยม new chapter เครื่องหมายสี่เหลี่ยม baby และก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดี เมื่อล่าสุดสิ้นสุดการรอคอย น้ำฝนพัชรินทร์ นางเอกดังคลอด น้องเวลา ลูกชายคนแรกแล้ว โดยงานนี้เธอนั้นได้โพสต์ระบุข้อความว่า มีคนบอกว่า สิ่งสำคัญที่สุดของชีวิตคือสุขภาพร่างกายที่ดีคือสติปัญญาคือเงินทองมากมายคือ ความสุขที่ไขว่คว้ามาได้และคืออะไรอีกมากมายและอื่นๆที่ชีวิตเล็กๆจะได้ก้าวผ่านไปอย่างมีสติ แต่สิ่งใดๆเหล่านั้นอาจมีความหมายน้อยลองอหากไม่มี เวลา แม่ป้าอามกะม่ามีฝนคิดเยอะไปไหมนะครับแต่จากนี้ไป ป้ากะม่ามีมี เวลา เป็นของตัวเองแล้วนะครับ สวัสดีครับพี่พี่ผมชื่อว่า น้องเวลา มารายงานตัวครับ วันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองสาม เครื่องหมายสี่เหลี่ยมบอเนซามิติเวช เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเรื่องท้องต้องสมิติเวช ท่ามกลางคนบันเทิงและชาวเน็ตที่เข้ามาแสดงความยินดีอย่างมากมาย